ไอสัตว์
ไอสัตว์นี่เหี้ย มึงไม่พับจอไปนานๆเลยวะ ฮ่าฮ่า
เออ นี่ไม่ชนดาว นี่ไม่ชนดาว
ABA
ตลกว่ะไอ้สัตว์
มึงมาเหรอเหี้ยบันเดอมึงอ่ะ
เอ้ยมึงไม่สนุกอย่ามาติดเกมไอ้น้อง
โอ้ยเหี้ยกูตาย ไอสัตว์มึงก็ไม่สนุกไอ้ควาย ดูคอมโบมึงก่อนไม่เหี้ย ไอ้ปัญญาอ่อน
ABA ไอ้น้อง
โอ้โห
เนี่ย ABA
บักค้าง
ฮึบ
พ่อมึงได้ มึงถอยกูโดนได้ยังไงก่อนไอ้สัตว์ยังไม่ได้ปลดบล็อกเลยให้มาวินหยุดก่อน หยุดก่อน หวยโง่โง่
เฮ้ย
บักค้าง อ้าวไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้ควาย
มึงเล่นตัวโกงไงสัตว์ต้องเจอกูไอ้เหี้ย
ตัวมึงอยากแก้ทางกูไอ้สัตว์
แก้ทางแม่มึงนะกาดเบรกมันก็แพ้ทางอยู่แล้วไหมมาดิสัตว์
กากเอ้ย
มึงก็แพ้กูแล้ว โอ้ยชิบหายชิบหาย มาวินมาวิน มาวินเอ้า
ไอ้นี่หยุดหยุดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหยุดหยุดหยุด
กว่าจะเอามึงเสร็จอะ มึงแพ้แล้วไอ้น้อง
เอาไอ้เหี้ยมึงจะทำไปทำไมวะไอ้สัตว์
ทำคุยเลยวะ
งงงงงงร้องเลยร้องเลย
งงงงงงโอ้ยสตัน งง เฮ้ยเชี่ยตัวมันแก้ทางกู
ตลกเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดึงคอเขาให้
โอ้ชิบหายเอ้า
โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยมาวิน โอ้โหดูมันหมุนดิเฮียสันระวังภูเขากลัวพลุนะไอ้เฮีย
แม่งไอ้กากไว้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่สุกุนะบอกมึงอะมันหลอกลวงไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้า ไม่จับกู อ้าวชนะแล้ว
ไอ้กาก นี่เหรอพระเอก
นี่กูนางเอกไอ้ควาย
นี่เหรอพระเอก
What the fuck
นี่น่ะเหรอพระเอก
ไอ้ บอกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยชิบหาย เฮ้ย
กูไม่มีควาย
ควาย มาแล้วน้องอ๋อ
อย่ามายุ่ง <laughs> ดึงกลับไปแล้ว
เรียบร้อย
ทำไมมันไม่โดนวะเหี้ย ฮ่อ
อ่ะ เชื่อมันแล้ววะ ลาวาพู เรียบร้อยดัก เอามึงต่อยกูโดนได้ยังไงวะเหี้ยปลดปล่อยลาวา เชี่ยแม่งน่าจะหันหลังแน่จริงมึงขำ
ได้
เอาเหี้ยแม่ง
เอาไอ้ยินนี่มึงจะโง่ไอ้สัตว์
เอาเชี่ยบัตรมันกากจังวะ
ชนะยังชนะยังไอ้เหี้ยไอ้ไก่เอ้ย
หมัดลาวา
ไอ้เหี้ยนี่จะ reset หรอไอ้สัตว์
ฮ่าไอ้โง่ไอ้เชี่ยมันไม่มีเหล็ก ไปละน้อง
ไอ้เหี้ย
ในเรื่องมันคือขี่นี้วะ โง่ชิบหายสัตว์กูสัตว์แดดมาเหี้ย ขำมึงดิ ไอ้มาวิทไอ้สัตว์หน้า AFK ขึ้น ขำดิ
ไอ้เหี้ยนี่ reset ไอ้เหี้ยนี่กด AFK เหี้ยมึงไม่ต้องมาเล่นมุกเลือกตัวเลยนะไอ้สัตว์
อะไรกูยังไม่ได้กดคุยเลยสัตว์หลอนเลยเหี้ยนี่เล่นกับกูจะหลอนเลยอ่ะ
ก็
โดดทำคุยเลยมึงไร
อ้าว ตายเลยเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะกระโดดไอ้เหี้ยกูจะเตรียมพร้อมงัดขึ้นแต่เสือกมันกระโดด ไอ้ควายโบดกลางๆมึงทำอะไรกูได้
ทำงี้ไง
ไอ้นะ โกโจ
ทำงี้ไง เอาเชี่ยไม่ตาย
ฉันยังไม่ตาย
เอาเชี่ยไม่โดน มึงแพ้แล้ววิน
อะไร
มึงแพ้อะไรควายควรเร็วกว่า บ่ายมัน ไอสัตว์บ่ายมันเกินจะตายเลย มันไม่บล็อกก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเห็นกูไอ้สัตว์เอ้ยแน่จริงไอ้มันกูดิแน่จริงไอ้มันกูให้โดน
ได้
อุ้ย สัตว์ตายเลยแบ็คแฟต
เรียบร้
โอ้ยค้างโอ้ยหลุดเกม
อย เทปไอ้สัตว์ไม่สนุก ไอ้ควายนี่ดูดิมึงทำตัวไอ้สัตว์
มึงก็ไต่แบ็คแฟตกูใหม่ดิ
โอ้ยมันไม่ได้แบ็คแฟตแล้วไอ้ควาย
ฮะชิบหาย โง่ไอ้สัตว์ เอา
กูเป็นอะไรตาย กูเป็นเหี้ยอะไรตายอ่ะ ไอ้ไก่เอ้ยเหี้ยตัวไอ้ไก่มึงทำอะไรได้
โอ้โหแม่งฮิตบ็อก
เฮ้ยนี่ตัวทีเอสไอ้เหี้ย
เอา
ต้อง skill สองโดน nerf มาเหรอวะ ได้
เฮ้ยโอ้ต้องกด Q dash เตะไข่เลยไอสัตว์ stun นานเกินนี่อ่ะโอ้ยเหี้ยไม่มีเรื่อยดิอ๋อ พ่อมึงได้
มี
มึงจะกระเด็นหาพ่อมึงได้เหี้ย
ฮ่ว
มันไม่เห็นเจ็บเลยสัตว์ เรียบร้อยน้อง โอ้ย โอ้ย
มึงน้องหัด M1 บ้างนะน้องไม่ได้กดแต่ skill อะนะ
หัด M1 ไง โอ้ยควายกูว่าต้องหัดจริงใหม่แล้ว อ้าวเรียบร้อยน้อง one shot combo โอ้ยโอ้ยชอ one shot combo one shot combo
ไอ้เหี้ยนี่โชคดีสัตว์มีบุก
ก็จะเล่นไงวะ น่าจริงมึงเรื่อยดิ
ได้ ฮึด
ไหนกดใหม่ดิ
ได้
เอาเรียบร้อยน้อง one shot combo พ่อมึงไอสัตว์เกม
วันกับคอมโบ
one shot combo แม่งเวลาหมดก่อนนี่เหี้ย
เฮ้ยดูสกอร์ใครชนะนะน้อง
โอ้โหแม่งไม่โดนด้วย เหี้ย อย่าเอาเวกไม่เอาเวก
ไม่
หมดเล่นไงนะกูลืมไปเนี่ย
กดหนึ่ง อย่านะ เย็นนี่จะบ้าคอมโบ
แน่นอนน้อง ท่าโคตรกากเลยสัตว์ท่าเหี้ยนี่มีไว้ทำเหี้ยอะไรก่อนนี่เลย ตายเลยเหี้ยแม่ง โอ้ ฮะ สุดยอดมากกวิน
ไอ้เหี้ย ถามจริงเทพ
สุดยอดกวิน มึงไม่ต้องโหมดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยพ่อมึงไงสัตว์ให้พ่อมึงเล่นเหรอไอ้เหี้ยตัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พ่อมึงไง
ไอ้สัตว์เจ็ดแม่มึง
ไม่เปิด
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย skill cooldown นานเกิน
ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ย
What the fuck
เฮ้ยเจ็บท้อง เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
EXCR ไม่กูไม่เกี่ยว โอ้ยสงสารสงสารนานๆทีได้เล่นโหมด พ่อมึงได้สัตว์ แล้วทำไงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ คือมาวิน
Damage คุยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
มึงจะได้เล่นโหมดมึงไม่เดี๋ยวกูถามจริงเลยไอ้เหี้ย
มึงก็เลิกข่าวตอนเปิดโหมดดิ
สงสาร มึงก็เลิกตายดิควาย
ตัวเหี้ยอะไรวะนี่มึงเอาแก้ทางกูมาอีกแล้วอ่ะ
อ้าวมันแก้ยังไงวะตัวนี้
ไอเลนน่ะ
ไอเซนพ่อมึงไอสัตว์นี่มันที่เอเหี้ย
ใช่เหรอ
เนี่ยแก้ทางของแท้
What the fuck
<laughs> เนี่ยแก้ทางของแท้
มึงรู้ว่าคุณเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
กูว่ามันแก้ทางจริงเหรอวิน
อ๋อเทป กูขอโอกาสเทปกูขอโอกาส
ได้
ขอเปิดโหมดหน่อย
กูให้โอกาส
กูยังไม่ได้โหมดเลย
ไม่ไอสัตว์มึงจะหลอกคอมโบฟรีไหมเนี่ยไอ้ช่างเหอะ
ああ、そうか、そうだな。そうかもな。天上天下、唯我独尊。
เฮ้ยเชี่ยทำอะไรเนี่ย มึงจะกางอาณาเขตทำไมอะไรเหี้ยโอ้กางเสดอกเกมเลยเหี้ยไม่หลอกกูโหมดก่อนละโชว์หน่อยว่าโมเดลมันเท่
เอาใช่เหรอเข้าเซิร์ฟใหม่ก่อนเอาเหี้ยนี่เล่นทำไมเนี่ยอันนี้
เออ เปิดโหมด จุ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับโชว์คนดูแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย